โถเอ้ยว่าจะฟาร์มลืมเลยว่าต้องมันมี cutscene ตัวนี้แหละเอ๊ะอ่านไปก่อนเดี๋ยวค่อยตัดเอาชอบๆ แล้วแต่ฟาร์มโอเคงั้นก็ ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อย่าอัดไว้ก่อนได้ สุดอยู่ด้วยความ จะเข้าไปนั่นเหรอโอเคเป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่ข้างในมันมืดมาก นายก็ควรจะรู้นะว่าก่อนจะเข้าไปเตรียมพร้อมอะไรบ้าง Take a you with what you need ฉันรู้นายต้องการอะไร ดาบไหมดาบพังด้วยเนี่ยดูจากพิกเซลรู้แหละ ไม่ได้ฟาร์มหรอกต้องไปฟาร์มกระเป๋าก่อน ฟาร์มมาเจอนี่อีกแล้วโอเค New Library ซีนเลยอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับเล่นนอกรอบ อาจจะได้ตัดคลิปสั้นๆแบบนี้ลงไว้ก่อน อือฮึ โอเคฉันรู้นะว่ามีของ ยังออกจาก cutscene ไม่ได้เลย Think about is a you ถ้ามีของอะไรดีๆมาก็มาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ หลังจากฟาร์มมาระยะหนึ่งอะ โอ้เอ็งเหรอ แบบเดินไหนมันก็เข้า cutscene หมดเลย นายจะพอจะ นายเห็นสภาพได้ไหม พอจะซ่อมได้หรือเปล่าวะ มันเป็นสถานที่เก่า การซ่อมมัน เล่นกี่ปีดีอะ เทปเนี่ย Just look is Today is so far อือฮึ โจจ้า คอร์ปอเรชั่น อือฮึ ต้องใช้เงินมหาศาล การบำรุงซ่อมบำรุง แบบจะฟาร์มเล่นสักหน่อยอะแล้วมันก็เข้า cutscene เรื่อยๆอะ เออเดี๋ยวอัดเลยก็ได้ อือฮึ อย่างต่ำไม่รู้จะได้เล่นกี่ปีเนี่ย <laughs> เพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกยังไม่ได้เซียน ไหนดูหน่อยสิ น่าจะซ่อมบำรุงได้ไหม ซ่อมบำรุงได้ ได้ปุ๊บนั่นช่วยฉันหน่อยนะฉันจะเรียนความหลัง เฮ้ย ตัวอะไรวะ อะไรอะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเฉย คืออะไรฉันไม่เห็น อยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ พวกหนูมั้ง นั่นไง เฮ้ย เจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแล้ว <coughs> อยู่ วอลลิ่ง มีฟัง มองฉันไว้นะพัตตา แต่อันนี้สำหรับ แต่ฉันต้องการอะไรดีขึ้น นะลองบอกฉันที่ว่ามันแถวไหน จะมาตรวจดูนะในเวลาต่อมา Standing I'm here ทำแบ็กเอสจากนั้นเจออะไรขึ้น ผมสกิปให้ไกล มันจะฟาร์มแบบเดินชิวๆอย่างเงี้ยเดินไม่ได้อะเดินแล้วเข้า cutscene เดินแล้วเข้า cutscene อัดไปก็ได้ ดูหน่อยซิวันนี้ให้ทำอะไร ตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย นี่คืออะไร ของเก่าเดี๋ยวลองมาดูสิ ใช่ไหม เก่าแก่พอไหมเนี่ย ตรงนี้เนี่ย อันนี้คืออะไร ยังมีเยอะฮะที่ต้องศึกษา อันนี้แบบ ไม่ทำอะไร เอาติดไอแมวเวน เร่งโตกับไอ้พวกเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม มีสงสัยเหมือนกันว่าอันนี้เมล็ดพันธุ์อะไร อ๋อเป็นปุ๋ย โอเคถ้าบอกว่าเป็นปุ๋ยใช่ไหม ไม้หมด นี่หรือว่ากำแพง โอ้เกิน ขาย ไม้ก็ขายครับจังหวะนี้อะไรก็ได้ อ๋อเรื่องโต ลองใส่ได้เด่น ไปเข้านอน จุดไฟ ใช่ มาวันที่7เป็นไงบ้าง เอาอ๋อขายได้นิดเดียวนี่หว่าลืมไป ไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายนั้นพวกพืชธัญพืช เน้นไปทางที่ปลูกฟาร์มดีกว่าเพราะว่า เมื่อวานนี้เปล่าประโยชน์มากเลยนะ วันที่6เนี่ย เฮ้ยได้เงินอยู่ โอเคดับไฟ อือฮึ โอเคใกล้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เราต้องเน้นพืชที่มันเก็งกำไรที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นหัวไชเท้าแหละที่ว่าขายไป แอบขายไปรอบก่อน 1,290ว่าอีกนานอยู่น่าจะได้ไปแบบไป ดันถ้ำอะดันเจียนถ้ำ อือฮึ น้ำหมด โอเคดึก ดึกดึกดึก มา อือฮึโอเค ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ มา มาลองสักรอบตกปลาหน่อย นะ โอ้โหนิ่มๆ ปลาเบ็ดเลย โอเค ไงปลาลอยปลา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง รอก่อนนะปลาตัวน้อย perfect โอเค new record นี่ปลาแถวนี้ นั่นแหละพอดีเป๊ะ โอเคฮิต นั่นแหละ perfect เลย ตกง่ายขึ้น นั่นแหละกดกิน แม็กไปเลย มาเราจะเกี่ยวกับรายการขายปลาแล้ว ฮิตปะ โอ้ record ซาดีนปลาซาดีน โอเค มันสู้มือมันสู้มือ นั่นแหละ สาหร่าย กินเลย เออแม็ก เอาปลาหายเลย โอเคกดผิดเลย อ่ะ อือฮึ ไม่ได้รับเคี่ยวเพิ่มมาใช่ไหม โอเค โอเคครับ โอ้โหหน้าเลือดอีกแล้ว เลือด อ๋อทำอาหาร โอเคงั้น โปเตโต้หนึ่งออย โอเค เฮ้ยแต่ว่ายังดีอยู่นะขายนี้เนี่ย เอานี้มาหนึ่ง ไข่หนึ่งมิ้ว ยังไม่เลี้ยงวัวเลย เออว่าแต่ว่าซื้อมันฝรั่งไปปลูก น่าจะได้กำไรดีนะ มาเลยครับพ่อค้าหน้าเลือดเอา come back เฮ้ยไปกินข้าวไม่ได้ ขอซื้อของก่อน เดี๋ยวครับผมจะซื้อของ เดี๋ยวมามองอย่างนั้นดิ โอ้ย เป็นอย่างรอสู มาขายของก่อน นั่นเลยไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ย โถเอ้ยมันจะมาซื้ออันนี้ โอเคกลับไปขายของดีกว่า ขาย ขายครับ ขายให้หมด artifact เก็บไป เก็บไว้ อันนี้มา เอาดาบมา เผื่อได้ไป dungeon ไม่มีอะไรแล้วมั้งวันนี้เนี่ย เดี๋ยวใกล้ละ ใกล้จะตัดคลิปละ โอเค สักวันหนึ่ง โอเค นอนเลย ขายไปได้170ทำไม 3 ตัวนี้90โอ้โห เก่งกำไรยากเว้ย วันที่8ต้องเอากระเป๋าให้ได้อะ เป้าหมายดีกว่า ใครส่งจดหมายมันเนี่ย อ่าฮะ The Old Center Community Center เป็น center ที่ใหญ่มาก นะ เก่าแก่ โอเค Enter Wizard Tower Wizard Tower แถวอยู่ไหนวะ ถ้าว่า Wizard Tower อือฮึ เอานี่มาที่หมด แล้วก็ครับ อือฮึไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป้าหมายยังไม่ได้เลยกระเป๋าเนี่ย มันจะเป็น part หน้านะรอขายพวกมันพวก นี้มาเสร็จ โอเคไปแล้วจุ๊บจุ๊บ มากินข้าว ชับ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 